มันก็สู้เนี่ยเขาก็สู้เรานั่นเนี่ยเราก็สู้เขานะ เราดูเหมือนว่าสู้ครั้งแรกๆดูมันไม่แรงแต่ยิ่งสู้ก็ยิ่งแรงขึ้น เพราะเขาก็แตกลังเหมือนผึ้งแตกลังนั่นเนี่ยมันก็เขาก็นิ่งๆก็มันมันก็เหมือนกับว่ามันนิ่งๆ แต่เราไปคุยเขี่ยมันโอ้โหแล้วมันแตกฮือสู้เราต่อยบ้างอะไรบ้าง ก็มันอยู่ที่กลยุทธ์ว่า เมื่อเราสู้เขาที่แรกนะเขาก็ สู้เราพอสมควร แต่เมื่อเราเอาจริงเขาก็เริ่มเอาจริงขึ้นมามันก็เลยทำให้สงครามนี้แรงขึ้น ฉะนั้นการแรงเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าการเพิ่มมากขึ้นกิเลสเราเพิ่มมากขึ้นไม่ใช่ <coughs> การที่แรงนั้นหมายถึงกิเลสเราแตกหือ ที่จะต่อต้านต้านเรามากมากขึ้นเหมือนกับว่ากิเลสของเราเนี่ย สู้แรกๆเนี่ยมันมีร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไปสักสิบเปอร์เซ็นต์ไปสู้มันดูดิ เก้าสิบพักไปก่อน ส่งกองทัพไปสิบคนพอ นะ สู้ไปสู้มาเอ๊ะสิบคนสู้ไม่ไหวเว้ยอ้าวเพิ่มอีก ไปสิบห้า ไปอย่างเงี้ยมันก็เลยเยอะขึ้นเยอะขึ้นความจริงมันมีสต็อกอยู่ ฉะนั้นมันจะถึงจุดพีคสูงสุดเนี่ย มันจะมี และหลังนั้นมันจะเบาลง มันจะมีจุดพีคอยู่จุดจุดสูงสุดว่ามันส่งทั้งกองร้อยเลยทั้งร้อยเลยไปเนี่ย สู้เรา เราก็สู้สู้จนถึงสุดท้ายเนี่ยสู้ไปสู้มามันสูงสุดแล้วทั้งทั้งกองแล้วมันมาหมดแล้ว แล้วมาถึงจุดนั้นแล้วเนี่ย ต่อนนี้ไปเนี่ยมีแต่เขาจะตายลงลดจำนวนลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายกว่าเขาจะตายหมด นั้นก็จะเป็นถึงว่าจุดสูงสุดแล้วเราผ่านจุดสูงสุดแต่ตอนนี้เราไปเนี่ยกำลังจะเริ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะแรง เราจะมานึกดูเอ๊ะเมื่อก่อนเราไม่ได้ปฏิบัติ เท่าไหร่นะดูเหมือนอารมณ์เราก็ไม่ค่อยจะแรง นี่เป็นหลักหลังๆมันแรงขึ้นกว่าเดิม แต่ขณะที่แรงนะ ทำฝ่ายธรรมนั้นก็ ละเอียดขึ้นกว่าเดิมเออแต่ก็แรงกว่าเดิม <laughs> ฝ่ายฝ่ายโลกนั้นก็แรงกว่าเดิมแต่ฝ่ายธรรมก็ประณีตอยู่ก็ไม่ได้ว่า ฝ่ายนั้นแรงฝ่ายเราจะด้อย แต่ว่าเราก็แรงเหมือนกันแรงขึ้นมา ดีขึ้นมาแต่เขาก็แรง บางครั้งความคิดเนี่ย เวลาเราเปิดโอกาสให้เขาได้คิดเนี่ย เราลองลองปล่อยปล่อยมันไม่ไม่ต้องไปพิจารณาเลย มันคิดออกมาทียิบยิบยิบ จนที่ว่าเราพูดตามความคิดเนี่ยคำพูดเรานี่ไม่ทันแน่ มันเร็ว เหมือนเรามันมันอั้นไม่นาน <laughs> อย่างนั้นก็มีนะแต่บางครั้งเนี่ยโอ้เบาวิวเลยเหมือนจะโล่งไปเลยก็มี เหมือนจะนิพพานอยู่แค่เอื้อมก็มี แต่เวลามันหนักหนักมานิพพานหาไม่เจอ อยู่ไหนไม่รู้ ฝุ่นตลบหมดอืมนั่นก็มี ไม่เป็นไรแต่โดยรวมเราดูภาพรวมทั้งหมดว่าเราดีขึ้นกว่าเดิมไหมเท่านั้นเอง อืมอืม
แต่น้ำตาไหลตอน เขาถามปัญหามา
อืม
แล้วก็สะอื้น
อืม อืม ก็เนี่ยทำไปอย่างนี้แหละแล้วเราเราก็กระทุ้งตรงไหนว่า ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยเราเราเราทำมาทั้งหมดเนี่ยว่า อุบายไหนทำให้เราร้องไห้ได้ สลดสังเวชได้เราทำมันนั้นนั่นคือจุดอ่อน ของข้าศึกเราจะกระทุ้งจุดนั้นบ่อยๆเพราะจุดนั้นดูแล้วว่าจิตเราจะยอมรับขึ้น เราจำอาการนั้น <coughs> ไว้แล้วก็พยายามรักษาอาการนั้นไว้ เวลาสู้อะไรไม่ได้มาเราก็นึกถึงว่าวันนั้นเราสู้จิตเนี่ย ตอนนี้เราเปลี่ยนอุบายมาเลย <coughs> แต่วันนั้นน่ะ เปลี่ยนอุบายแล้วไม่ค่อยได้ผลแต่วันนั้นน่ะได้ผล เราก็กลับไปอารมณ์นั้นอีกปรากฏว่าทำแล้วมันได้ผลอีก <coughs> นะ บางครั้งนะ อุบายที่ได้ผลมาตลอดเนี่ยวันหลังทำกลับไม่ได้ผล ก็มี
เปลี่ยน
เราก็ต้องเปลี่ยนอีก
บางทีมันไปไม่กลับผมหนีหนีกลับเข้าไปทำทำความสะอาดห้องน้ำ
นี่แหละ
ไปทำงานอย่างอื่น
เออ มันมีหมดเลย
หนีหนีไม่พ้น
แล้วมันจะมีอุบายชนิดหนึ่งนะอุบายไหนนะ มันเหมือนอุบายเนี่ยใช้ได้ตลอดกาลเลย ที่ไม่มีวันเก่า มันมีจุดหนึ่ง ไม่รู้นะของคนอื่นจะมีหรือเปล่า มันจะมีอุบายหนึ่งหนึ่งนะที่เมื่อไหร่ก็ยังใช้ได้ดีเสมอ
อืม
ไม่ไม่เคยไม่เคยว่าอุบายนี้จะตกหล่นแต่อุบายอื่นๆนะ
อืม
ตกหล่นบางครั้งเอามาใช้ไม่ได้ ต้องพลิกแผงแต่อุบายเนี่ย เมื่อไหร่ก็ได้ดีอยู่ตลอด แล้วบางครั้งเราชุลมุนนะลืมอุบายนี้ไปเอาอุบายอื่นมาจนลืมอุบายนี้ไปเลย
ครับ
จนมานึกได้ทีหลังว่าเออ วันนั้นเราทำมันอุบายนั้นน่ะอุบายเด็ดๆของเราน่ะอาตมาเรียกว่าอุบายเด็ด <coughs> เราเรียกวันนั้นมาสิปั๊บสักพักหนึ่งเออดีขึ้น มันอันนั้นเหมือนมันมันเหมือนจะมีว่าอุบายหนึ่งน่ะไม่ไม่เก่าไป แล้วก็เหมือนหมายถึงมันมีผลตลอด อยู่เรื่อยๆ